คุณได้ดูสลิปเงินเดือนของเดือนนี้หรือยังครับ มกราคม 2569 ถ้าคุณเป็นมนุษย์เงินเดือนที่มีรายได้เกิน 17,500 บาท คุณสังเกตเห็นอะไรไหม ตัวเลข 750 บาทที่เราคุ้นเคยมา 30 ปี มันหายไปแล้วครับ มันกลายเป็น 875 บาท เงินหายไปจากกระเป๋าคุณเพิ่มขึ้น 125 บาทต่อเดือน หรือปีละ 1,500 บาท คำถามที่ผมอยากจะถามแทนพวกคุณทุกคนคือ จ่ายแพงขึ้น แล้วชีวิตเราดีขึ้นจริงไหม หรือเรากำลังจ่ายเพื่ออุ้มระบบที่กำลังจะพัง สวัสดีครับ ผมภาคิน Longpoong ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข่าวสารที่คุณต้องรู้ เพราะมันคือเงินในกระเป๋าของคุณเอง วันนี้เราจะมาคุยเรื่องประกันสังคม 2569 ปีที่ผมขอนิยามว่ามันคือปีแห่งมหาพายุครับ เพราะไม่ใช่แค่เราต้องจ่ายเพิ่ม แต่เรากำลังเจอกับโรงพยาบาลเอกชนที่ขู่จะเทเราทิ้ง ข่าวลือเรื่องเงินลงทุนที่ขาดทุนยับเยิน และที่น่ากลัวที่สุดคือ เกมการเมืองที่กำลังจะล้มกระดานบอร์ดประกันสังคมที่คุณเป็นคนเลือกมากับมือ เรื่องนี้มันลึกและซับซ้อนกว่าที่คุณคิด มาครับ ผมจะเล่าให้ฟัง เริ่มที่เรื่องเงินก่อน ทำไมต้องขึ้น รัฐเขาบอกว่าเพดาน 15,000 บาทมันใช้มาตั้งแต่สมัยพระเจ้าเหา เอ้ย ตั้งแต่ 30 ปีก่อน ตอนนี้ต้องขยับเป็น 17,500 บาท เพื่อความยั่งยืนของกองทุน เพื่อให้บำนาญในอนาคตมันพอกิน ฟังดูดีนะครับ ในทางคณิตศาสตร์มันถูกต้อง เพราะถ้าไม่ทำกองทุนจะเจ๊งในอีก 30 ปีข้างหน้า อันนี้ผมไม่เถียง แต่ในมุมคนทำงานอย่างเรา ในยุคที่ข้าวจานละ 60-70 บาท การโดนหักเพิ่มมันคือยาขมครับ แล้วเขาก็พยายามโยนลูกกวาดมาปลอบใจเรา ปีนี้เขาโฆษณาใหญ่โตว่าเพิ่มสิทธิ์ทำฟัน ใครปวดฟันคุดฟังนะครับ เขาแยกวงเงินผ่าฟันคุดออกมาให้ต่างหาก ไม่รวมใน 900 บาทเดิม จ่ายให้สูงสุด 1,500 บาท หรือถ้าเคสยากต้องผ่ากระดูก จ่ายให้ 2,500 บาท แถมมีรากฟันเทียมฟรีให้ ถามว่าดีไหม ดีครับ แต่มันคุ้มกับเงิน 1,500 บาทต่อปีที่เราจ่ายเพิ่มไปไหม หรือจริง ๆ แล้วสิทธิประโยชน์ที่เพิ่มขึ้น มันเป็นแค่เศษเสี้ยวของเงินเฟ้อทางการแพทย์ ที่เขาผลักภาระมาให้เรา เรื่องเงินสมทบว่าเจ็บแล้ว มาเจอเรื่องนี้เจ็บกว่า คุณรู้ไหมครับว่าช่วงข้ามปีที่ผ่านมา เราเกือบจะไม่มีโรงพยาบาลเอกชนให้เข้ารักษาแล้ว มันเกิดสงครามเงียบๆระหว่างประกันสังคมกับโรงพยาบาลเอกชนครับ สาเหตุมาจากคำว่าขาดทุน ปีก่อนประกันสังคมไปหั่นงบค่ารักษากลุ่มโรคแพงๆ ที่เรียกว่า DRG จากเคยจ่าย 12,000 บาท ลดฮวบเหลือ 7,200 บาท คิดภาพตามนะครับ โรงพยาบาลรักษาคนไข้ต้นทุนเท่าเดิม แต่ได้เงินคืนมาแค่ครึ่งเดียว เอกชนเขาไม่ใช่การกุศลครับ เขาขู่เลยว่าถ้าจ่ายแค่นี้ฉันขอลาออก แล้วผลเป็นยังไง ล่าสุดปี 69 นี้บอร์ดประกันสังคมต้องยอมถอยครับ ยอมการันตีจ่ายที่ 12,000 บาทตลอดทั้งปี เพื่อยื้อให้โรงพยาบาลยังอยู่กับเรา แต่คุณฟังผมนะ นี่มันคือการแก้ผ้าเอาหน้ารอด เงินที่เอามาโปะตรงนี้ก็มาจากเงินสมทบที่เราจ่ายเพิ่มนั่นแหละครับ สรุปคือเราจ่ายแพงขึ้นเพื่อรักษาสภาพเดิมเอาไว้ไม่ให้มันพังทลายลงมา ไม่ใช่เพื่อการอัปเกรดระดับ VIP อะไรเลย <sighs> ถ้าจ่ายเงินและบริหารดีโปร่งใส เราก็คงพอรับได้ แต่เดือนมกราคมนี้มันมีแต่ข่าวที่ชวนให้กุมขมับอะคุณเห็นข่าว TU Dome ไหม ที่ลือกันว่าลงทุน 800 ล้าน เหลือค่า100 ล้าน โอเค ประกันสังคมรีบตั้งโต๊ะแถลงเลยว่า ไม่ได้ขาดทุนนะจ๊ะ มันคือมูลค่าทางบัญชีของสิทธิการเช่าที่ลดลงตามเวลา แต่ได้เงินปันผลคืนมา 1.8 หมื่นล้านแล้ว ในทางเทคนิคเขาอาจจะพูดถูก แต่ทำไมประชาชนถึงไม่เชื่อ ทำไมต้องรอให้เพจดังออกมาแฉถึงจะพูด และถ้าคุณคิดว่าเรื่องโรงอาหาร 12 ล้าน หรือเรื่อง TU Dome มันพีคแล้ว คุณต้องฟังเรื่องนี้ครับ ล่าสุดสดๆ ร้อนๆ มีแชทไลน์หลุดออกมาจากกลุ่มกรรมการประกันสังคม มีกรรมการฝ่ายนายจ้างท่านหนึ่ง พิมพ์ข้อความดุเดือดว่าสื่อเฮงซวย พอเรื่องแดงขึ้นมา ท่านออกมาแก้ตัวว่า ไม่ได้ด่ากราดนะ แค่ส่งความเห็นส่วนตัวให้นักข่าวคนหนึ่งฝากไปถึงคุณสรยุทธ์เท่านั้น ฟังขึ้นไหมครับ เป็นถึงบอร์ดที่ดูแลเงินล้านล้าน แต่กลับมองการตรวจสอบของสื่อเป็นเรื่องเฮงซวย แถมยังมีการโยนกลอง บอกว่าถ้าอยากรู้เรื่องนี้ให้ไปถามด็อกเตอร์สัทธรัม ตัวแทนฝ่ายผู้ประกันตนนู่น ทั้งที่แชทนั้นตัวเองเป็นคนพิมพ์แท้ๆ นี่คือวุฒิภาวะของคนที่เราฝากเงินออมไว้หรือครับ ในขณะที่บ้านเมืองกำลังลุกเป็นไฟเรื่องปากท้องประชาชน แต่ท่านกลับมานั่งทำสงครามน้ำลาย โทษสื่อ โทษคนอื่น ผมถามจริงๆเถอะครับ สื่อเฮงซวย หรือการบริหารจัดการของใครกันแน่ที่มีปัญหา ไหนจะเรื่องโรงอาหาร 12 ล้านที่กระทรวงแรงงาน คุณพระช่วย ปรับปรุงโรงอาหารใช้งบ 12 ล้านบาท นี่ปูพื้นด้วยหินอ่อนนำเข้าหรือครับ รัฐมนตรีตรีนุชสั่งสอบด่วน 24 ชั่วโมง แต่คำถามคือทำไมเรื่องแบบนี้ถึงเกิดขึ้นซ้ำซากในหน่วยงานที่ดูแลเงินออมก้อนสุดท้ายของพวกเรา ยังไม่นับดราม่าบิน First Class ที่เถียงกันวุ่นวาย ในขณะที่คนตกงานได้รับเงินชดเชยผิดพลาด เหลือแค่ 150 บาทเพราะระบบรวน ความเหลื่อมล้ำตรงนี้แหละครับ ที่มันกัดกินศรัทธา จนคนอยากจะตะโกนว่าบริหารไม่เป็นก็คืนเงินกูมา และสำหรับใครที่ตกงานแล้วเงินว่างงานยังไม่เข้า หรือเข้าแค่ 150 บาท ฟังทางนี้ครับ ความจริงมันน่าเจ็บใจกว่าที่คุณคิด ปลัดกระทรวงแรงงานท่านออกมายกมือไหว้ขอโทษแล้วครับ ยอมรับว่าที่จ่ายช้า เพราะระบบใหม่ที่ชื่อ SSO Core มันรวน สาเหตุเขาบอกว่า คนใช้งานเยอะเกินไป ระบบรับไม่ไหว <laughs> เดี๋ยวครับ งบประมาณทำระบบนี้ 850 ล้านบาทนะครับ ใช้เวลาทำมาตั้งกี่ปี คุณรู้อยู่แล้วว่าผู้ประกันตนมี 24 ล้านคน แต่พอเปิดใช้จริงกลับบอกว่าคนเยอะระบบเลยล่ม นี่มันข้อแก้ตัวระดับเด็กฝึกงานครับ ไม่ใช่ระดับชาติ และที่มีกลิ่นตุตุยิ่งกว่านั้น มีข้อมูลเจาะลึกออกมาว่า เดิมทีต้องปรับบริษัทคนทำระบบเป็นร้อยล้านถ้างานล่าช้า แต่ไปไปมามาค่าปรับถูกลดลงเหลือแค่ 78 ล้านบาท ส่วนต่างที่หายไปกับความเสียหายที่คนตกงานต้องรอเงิน ใครรับผิดชอบครับ เงิน 850 ล้านนี่ สร้างตึกได้เป็นตึกเลยนะครับ แต่เราได้ระบบที่แค่คนล็อกอินพร้อมกันก็ล่มแล้วเหรอ และนี่คือเรื่องที่สำคัญที่สุดที่ผมอยากให้คุณฟังให้ดี เพราะมันคืออำนาจเดียวที่คุณมี จำการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมปี 66 ได้ไหมครับ ที่ทีมประกันสังคมก้าวหน้า ชนะถล่มทลาย เข้าไปเป็นปากเสียงให้เราตรวจสอบงบ ตรวจสอบโครงการแปลกๆ ดูเหมือนฝ่ายอำนาจเก่าเขาจะไม่ปลื้มครับ ตอนนี้ในขณะที่เรากำลังง่วนอยู่กับการทำมาหากิน มีความพยายามจะแก้ระเบียบการเลือกตั้งใหม่ ฟังดีๆนะครับ จากเดิมที่เรากากบาทเลือกทีมที่เราชอบได้ 7 คน เขาจะแก้ให้เหลือ 1 คนเลือกได้ 1 เบอร์ คุณไอซ์รักชนกและเครือข่ายแรงงาน เขาออกมาเตือนแล้วว่า นี่คือการตัดขาทีมภาคประชาชน เพื่อไม่ให้ชนะยกชุดได้อีก เพื่อเปิดทางให้คนหน้าเดิมๆ หรือระบบอุปถัมภ์กลับเข้ามานั่งเสวยสุขในบอร์ด มันคือรัฐประหารเงียบในบอร์ดประกันสังคมครับ ถ้ากติกานี้ผ่าน เงิน 2.8 ล้านล้านบาท จะกลับไปอยู่ในมือของระบบราชการและเครือข่ายเดิมๆ 100%โดยที่เราทำอะไรไม่ได้เลย ท่ามกลางความเละเทะนี้ ในที่สุดพี่ใหญ่ก็ต้องลงมาเองครับ คุณอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี เรียกประชุมด่วนรัฐมนตรีแรงงานและเลขาประกันสังคมให้มาชี้แจงทันที คุณอนุทินแกบอกว่า ถึงเวลาต้องยกเครื่องใหม่ สลัดภาพราชการทิ้งซะ เล็งจะใช้โมเดล กบข คือกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการมาใช้ คือให้เป็นมืออาชีพบริหาร ไม่ใช่ให้ข้าราชการเวียนเทียนกันมานั่งเก้าอี้ ฟังดูเหมือนจะเป็นแสงสว่างปลายอุโมงค์นะครับ แต่ผมอยากให้จับตาดูดีๆ ว่านี่คือความตั้งใจจริงที่จะผ่าตัดองค์กรเน่าเฟะ หรือเป็นแค่การดับไฟทางการเมืองในช่วงที่รัฐบาลกำลังเพลี่ยงพล้ำกันแน่ เพราะไอเดียทำเป็นกบขพูดกันมาเป็น 10 ปีแล้ว แต่ไม่เคยทำได้จริง ครั้งนี้นายกลงมาทุบโต๊ะเอง จะเปลี่ยนได้จริงไหม หรือสุดท้ายก็จะจบที่การตั้งคณะกรรมการศึกษา แล้วก็เงียบหายไปเหมือนเดิม บทสรุปของเรื่องนี้คือ ปี 2569 เรากำลังยืนอยู่บนปากเหวครับ จ่ายแพงขึ้น แต่ความเสี่ยงไม่ได้ลดลง สิ่งเดียวที่จะกู้สถานการณ์ได้ ไม่ใช่แค่รอองค์การมหาชนที่รัฐมนตรีตรีนุชกำลังศึกษา หรือรอกฎหมาย3ขอที่นายกแพทองธารปัดตกไปแล้ว แต่มันอยู่ที่เสียงของพวกเรา ตอนนี้เขากำลังเปิดประชาพิจารณ์เรื่องแก้ระเบียบเลือกตั้งอยู่จนถึง 14 กุมภาพันธ์นี้ อย่าปล่อยให้เขาแก้กติกาตอนที่เราเผลอ เข้าไปแสดงความคิดเห็น เข้าไปปกป้องสิทธิ์ของคุณ เงินประกันสังคมคือเงินค่าเหนื่อย ค่าเหงื่อ ค่าแรงของเรา อย่าให้ใครมาปู้ยี่ปู้ยำตามใจชอบ สำหรับวันนี้ผมภาคิน Longpoong ต้องลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ ให้เพื่อนร่วมงานของคุณได้ตาสว่าง แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ